อันนี้ เอายัง เอาอะไรให้มันอันนี้งัดไปแล้ว เอานี้ไปเลยอ้าวไอ้เงาเหลือตอให้พี่นี่หว่า
เออ
โอ้ยอย่างนี้เองเจ็บปะเนี่ย
นี่ไง
เองก็เอาทอยทิ้งตอมาแบบนี้ถ้าทิ้งตอมาแบบเนี้ย ช้ำเลยเลย นี่ เห็นเลยนี่นี่นี่เห็นปะนี่เห็นไหมตอเนี่ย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 แบบนี้เขาเรียกตอถ้าเกิดปล่อยไว้อะอักเสบเป็นหนองเอาครบเลยโรค อ่ะพร้อมไหม
พร้อมเอาเลย
โรคที่สามเนี่ยโรคเจ็บ เอ็งห้ามชักขาออกถ้าเอ็งอยากหาย
ไม่ชักหรอกแค่นี้ เจ็บน้อยกว่าคลอดลูก
เออดีแล้วล่ะ
เนี่ยแหละตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้นะมันสุดๆอ่ะ หนึ่ง โอ้โหใหญ่ว่ะ อือหือถ้าไม่ขึ้นนี่เสียชื่อเสียงกูหมดเลยเนี่ย จริง ทำไมพ่อ ถ้าไม่ขึ้นนี่เสียชื่อเสียงมากเลย
ใหญ่อะเนี่ย
เอออันนี้คือตอของมันที่แบบว่าลูกค้าตัดเองแล้วทิ้งไว้มันจะทำให้เป็นโรคสามโรคหนึ่งโรคหนองสอง ก็คือปวดตลอดเวลาสามคือมาโดนกูงัดแล้วเจ็บแน่ อ่ะพอ